สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันศุกร์ที่ สิบเก้า นะคะ กันยายนนะคะ บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ที่วังปู่ อ่ะ เดี๋ยวเรา เช้าๆนะคะ ปกติ นะ เราก็เดิน นะคะ ไปดูบรรยากาศ ท้ายทุ่งนะคะ ยามเช้าๆ ไปคุยกับน้องวัวกัน ไป ตอนนี้เราก็เดินมาถึงคอกวัวแล้ว ใครเดินตามเรามา มีคนเดินตามเรามา อืม สวัสดีจ้า บุญเหลือบุญรอด บุญเหลือบุญรอด สวัสดีจ้า ได้ยินเสียงไหม โอ้ เมื่อวานมีผู้ใหญ่ใจดี สั่งนะคะ ที่ใส่น้ำมาให้ นี่ โอ้ ที่ใส่น้ำสวยจังเลย อันนี้แม่ลูกกินคนละ คนละถังเลยเนาะ เออ สวัสดีจ้า บุญเหลือบุญรอด สบายดี อืม เหงาเลย เป็นไง เป็นไงจ้า Good morning ยามเช้า อืม นั่น นั่น <laughs> Good morning มา Good morning น้องวัวแต่เช้าเลยนะทุกคน นี่ นี่ ไม่ต้องหาย ไม่ต้องห่วงแล้วเด้อนี่นะ นี่ มีที่อ่างกินน้ำ อ่างเก็บน้ำแล้ว นี่นะคะ สวัสดียามเช้าจ้า อืม บุญรอด บุญรอดหน่อยสิ เออ อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ แน่ เออ อุ้ยเนาะ อันนี้ก็ถังน้ำของแม่บุญเหลือนะคะ นี่ นะ อ้าว เออ เมียน้ำก็อยู่ใกล้ อะไรก็อยู่ใกล้ไปหมดเลย ตอนนี้สนุกสบายมากๆเลย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
จ้ะ
นะ
คุณผู้ใหญ่ใจด
อื
ี
ม เห็นไหม โชคดีขนาดไหนแล้ว อยู่กับ อยู่กับป้าแตนนี่ นี่ อยู่กับป้าแตนนี่ เออ อยู่กับลุงกับป้านี่ โชคดีมากๆเลยเด้อนี่
เราคอยดูแลเอาใจใส่อย่าง
อืม ดูแลยิ่งกว่าดูแลคนอีกนะเนี่ย <laughs> นะ อันนี้จริงๆนะพูดจริงนะ เอฟ ซี เนี่ย โอ้โห คนนะไม่ค่อยเท่านี้นะเนี่ย
อยู่บ้านเรานะไม่ได้ดูแล
โอ้ วัวที่บ้านดาด้าเนี่ยไม่มีแบบนี้นะ <laughs> นะ เออนะ มีคนอิจฉาน้องวัวด้วยนะ โอ้ มีคนอิจฉาน้องวัวด้วย บุญเหลือบุญรอดเห็นไหม ยังมีคนอิจฉาอีกนะ เห็นไหมอุ้ยเนาะ นะ มีแต่ เอฟ ซี รักทั้งนั้นเลยนะ อืม นี่แหละโชคดีไม่ต้องพาลูกไปไหนแล้วเด้อเด้ออยู่แถวนี้ก่อน เออ แน่ พูดถึงหยอกกันและหยอกกันและหยอกกันและ <laughs> เออ เป็นไงบ้าง
ฮะ
<laughs> เป็นไงบ้าง
หลับสบาย
หลับสบาย
อืม แต่ก็ตื่นตื่นแต่เช้าเหมือนเดิม
อ่า เออ เออ
ตื่นตีสามก็จะถึงตีสี่
อืม
ตอนแรกว่าจะนอนต่อเห็นป้าไทยบ้านลุกขึ้นมา
มีเพื่อนบ้าน
เออ
มีเพื่อนบ้านปลุกแต่เช้าเลย
ไม่นอนดีกว่านะก็เลยลุกขึ้นมาตอบคอมเมนต์บ้างดูโน่นดูนี่บ้าง
นะ เออ
แต่ยังไม่ขึ้นไลฟ์ค่ะเดี๋ยวได้สักคลิปหนึ่งก่อนค่อยขึ้นไลฟ์เนาะ ก็เลยพา
<laughs>
เอฟ ซี มาดูแม่บุญเหลือน้องบุญรอดแล้วก็จะก่อ
เช้าเช้าเนาะ
ก่อไฟให้เขา
เออ ไปว่าจะมาดูว่าดาด้าจะไปหาปลาหรือเปล่า
ฝนไม่ตกค่ะถ้าฝนตกต้องตื่นแต่เช้าเลยนะเอ็น
โอ้ เหรอ
เออถ้าฝนตกนะ
โอ้ ฝนตก
น้ำไหลเราต้องมาแต่เช้า
เออ เราจำไว้ เดี๋ยวฝนตกเราจะตื่นแต่เช้า
เออถ้าฝนตกหนักๆฝนตกแรงๆ
เพราะวันนั้นเห็นหาปลากัน
โอ้ยมวนมวนได้หาปลานะ
<laughs>
เดี๋ยวแม่ดาจะทำกับดักนะ
เฮ้ย
ที่ที่มันกระโดดข้ามกำแพงนะ
โอ้โห
แล้วก็ให้มันลงหม้อไม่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 ลงไหลงไห
นึกว่าจะลง
อ่ะเดี๋ยวก่อไฟให้บุญรอดก่อน
เอา เอา คึกคักแต่เช้านะ เอฟ ซี นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้า
ไฟไม่มีหญ้ากินแล้วอยากออกแล้วเอ็นเอ้ย
อ่ะ เออเอา
เออได้เอาเกี่ยวมาแล้วก็
อ่ะ
ทำความสะอาดทุกวันนะถ้าขนาดทุกวันนะก็จะหมดแล้ว
อืม อ่ะ มีฟางแล้วก็ไฟง่ายเลย
จริง
อ่ะ
ต้องกวาด
อ่ะ ดูเขาหยอกกัน ดูเขาหยอกกัน แม่ลูก แม่ลูกเขาหยอกกัน เอ๊ะ วันนี้ทำไมย่าชิไปไหนเนาะ เออ ปกติย่าชิจะมาก่อนเพื่อน แสดงว่าเมื่อวานนี้ไปหาหมอ หมอบอกว่าห้ามกินหน่อไม้
อ๋อ
ห้ามกินหน่อไม้ ห้ามอะไรอีกแล้วนี่
อย่าเอาไปให้ย่าอย่าเอาไปใกล้ย่านะย่าจะอดใจไม่ไหว
แล้วก็รู้สึกว่าจะห้ามอะไรอีก ปรงปลาอีกหรือเปล่า เออ เพราะว่ายังไม่ค่อยหายดีเนาะ แล้วก็ห้ามเดิน เดินเยอะ เดินบ่อยอีก
อ๋อห้ามเดินบ่อยอีกบอก
เออ เอา ประมาณนั้นแหละ เออ
เดินบ่อยแล้วย่า
อืม เพราะย่าเดิน
เดินคล่องแคล่วว่องไว
เดินคล่องแคล่วว่องไว โอ้โห ข่าวตั้งท้องแล้ว ใกล้จะคลอดแล้ว ดาด้าบอก <laughs> ใกล้จะคลอดแล้ว ดูมะละกอ เอฟ ซี อู้ ดกมากๆเลย ลูกใหญ่ด้วย ดูนะ ดกจริงๆนะ ผ่านมาต้องมาทักทายมะละกอสามลูกนี้นะคะ เอฟ ซี นี่ <laughs> อ่ะตอนนี้เราก็เดินมาที่นะ ที่ทุ่งนานะคะ นะคะบรรยากาศยามเช้าๆ ฟังเสียงนกนะคะ อ่ะนะคะ กล้วยสวนพี่ยูโร โอ้โหสวยจังเลยนะคะนี่นะคะ กล้วยสวยจัง และแล้วเราก็เดินมาถึงที่ดินนะคะ ที่ดินของเรานะนู่นนะคะเราไปดู หญ้านะที่เราเอาผงมาโรย นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยว มาตัดหญ้าเนาะมาตัดหญ้าให้ ป้าอ้วนนะคะนะ อ่าเป็นที่ของแม่อ้วนป้าอ้วนนั่นเอง นะคะ นี่เพราะว่าหญ้ามันสูงอยู่ นะหญ้ามันสูงนะเดี๋ยวมา เอ่อตัดตัดให้สั้นๆเนาะนะคะเพราะว่า มันจะได้ไม่รกและไม่ยาวเกินไปนะคะ จ้ะ เออ เดี๋ยวเราไปดู ตรงที่ดินเรานะ เอฟ ซี อืม นี่เฉาเลย แห้ง อ่าถอนรากถอนโคนหรือเปล่า อ่า ต้นมะยมเรายังมีชีวิตอยู่ นี่ไงต้นมะยม นะคะนี่ไง นี่ถอนรากถอนโคนเลยไหม นะคะแห้งเลย อ่ามายราบอย่าเกาะข่อยสิ นี่นะคะ ที่โรยแห้ง นะแห้งเห็นไหมนี่ แห้งหมดเลยค่ะท่านผู้ชม นะได้ผลได้ผลได้ผลนะคะ ไป เดี๋ยวเราพาชม นะคะ เอฟ ซี นะ อันนี้อันนี้ขึ้นมาใหม่อีกแล้วนี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาเอาเครื่องตัดหญ้ามานะเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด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 ออก นะมันจะได้เกลี้ยงเกลี้ยง นะคะนี่เฉา เฉาตายแล้ว หญ้าเฉาตายแล้ว นี่เห็นไหม เอฟ ซี มันถอนรากถอนโคนเลยนะนี่ นี่เห็นไหมนี่ นี่มันจะแห้งแบบนี้เลย นี่ค่ะมันแล้วมันนี่เห็นไหม เอฟ ซี นี่มัน มันจะแห้งแบบนี้เลยค่ะ นี่ เพราะว่าหญ้านี้มันเหนียวมาก เอฟ ซี ถ้าเราไม่กำจัดถึงรากถึงโคนน่ะไม่ได้ดิ มันจะเหนียวจริงๆนะคะทุกคน เออมันจะเหนียวจริงๆ เดี๋ยววันนี้แอดแอนจะเอา เครื่องตัดหญ้ามาเดี๋ยวลุยตอนเช้าเลยนะคะเดี๋ยวจะมาตัดหญ้าแถวนี้แหละ นะเดี๋ยวมาตัดหญ้าแถวนี้แหละ อืม อ่ะ ต้นมะม่วงต้นฝรั่งนะของเรา ก็ยังอยู่ นี่นะคะ ต้นมะกอกก็กำลังขึ้น นะต้นมะกอกนี่ ตอนแรกใบมันหมดไปแล้วนะคะ ใบใหม่ขึ้นมาแล้วมะละกอจะรอดไหมเนาะมะละกอ เนี่ยเดี๋ยวเอา เครื่องตัดหญ้ามาลุยตอนเช้าเลย นะคะโอ้มะนาว <laughs> ดูมะนาวนะสุกหล่นไปลูกหนึ่งแล้ว นะคะผักเม็กผักเม็ก ผักเม็กโอ้มะม่วง ปาด ออกยอดสวยมากเลยเดี๋ยวเอาใบนั้นมาฉีดให้ นะเดี๋ยวเอาใบอะไรนะเอาที่ ป้องกันแมลงนะคะเดี๋ยวฉีดบำรุงตรงนี้เลยใน เอฟ ซี เนาะนี่เดี๋ยวมาฉีดนะเพราะว่ายังเหลืออยู่เป็นสมุนไพรค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นต้น ต้นละมุดนะคะ เอฟ ซี นี่ต้นละมุดของเรา นี่ต้นละมุดนะคะสวยงามแข็งแรงเลย นะคะนี่ยอดใบใหม่ นะกำลังออกยอดใบใหม่เนาะ นะคะเดี๋ยวเรามาเดินดู นะ นะเดี๋ยวเราก็จะ เอาอะไรนะ เครื่องตัดหญ้ามานะนี่เห็นไหม เอฟ ซี ถ้าปล่อยใหญ่ปุ๊บนะมันจะยากมากเลยนะ เออมันจะถอนยากมาก นะคะนี่ต้องอันนี้กำจัดแล้วอันนี้โรยผงไปแล้วเนี่ย นะเฉาไปแล้วนะคะจ้ะเดี๋ยวดูดีๆนะตรงนี้มีแตนด้วยเอสเอ็นวันนั้นโดนแตนตอดตรงนี้เลยนู่น ใช่รังมันไหมนานว่าแล้วนู่น นู่นยังอยู่ เอฟ ซี รังมันยังอยู่นะนั่น นั่นน่ะโอ้โหวันนั้นโดนแตนต่อยเลยนี่ นั่นยังอยู่เลยนะคะ เอฟ ซี เออต้องดูดีๆนะคะช่วงนี้ <laughs> นะคะโอ้โห อ่ะ นี่นะคะ เอฟ ซี ก็มาดูงานที่เราจะต้องมาทำนะคะจ้ะ มาทำเนาะนะ อันนั้นก็เป็นของแม่อ้วนนะ เอฟ ซี อ่าเป็นของแม่อ้วนเนาะเดี๋ยวเอเดนก็จะนำเครื่องตัดหญ้ามา ตัดนะให้มัน เอ่อสวยงามเนาะเพราะว่าไม่อยากให้มันรกมากเกินไป นี่นะคะอ่าเดี๋ยวมาตัดให้แม่อ้วน นะคะอืม โอเคเนาะเออส่วนทางด้านนี้ก็เดี๋ยวมาเล็มๆออกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นใกล้ๆกับของอันนี้แม่สนิทนะคะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะหญ้านะ เอฟ ซี เดี๋ยวก็มาตัดตัดออกเนาะนะคะอย่าให้มันรกนะคะ เออเนี่ยฝั่งตรงนี้ก็เหมือนกันนะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวก็จะมาลุยเนาะนะคะแป๊บเดียวค่ะนะเพราะว่า เออมันไม่ได้ยากอะไรนะคะเพราะเรามีเครื่องตัดหญ้าแล้วมันก็ไม่ได้ยาก นะคะนี่ค่ะ แล้วก็ ตัดตัดออกให้ดูสวยงามนะคะโอเคนะก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้า นะคะนี่ สุขสดใสนะคะ วันนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาร้านัวนะลุงป้าตอนนี้ปลาร้ารู้สึกว่า เห็นบอกว่ากำลังจะทำเป็น เอ่อเขาเรียกว่าจัดจัดที่ ล็อกนะคะ ใส่ปลาร้าแล้วนะคะ อยู่ตรงข้างๆออฟฟิศนี่เองนะคะ เป็นล็อกใส่ปลาร้าเลยนะคะจ้ะแล้วก็ใกล้จะมาแล้วนะคะ ท่านใดที่สั่งจองไว้ก็นะคะ เตรียมรับปลาร้าเนาะนะคะ เดี๋ยวปลาร้าก็จะเดินทางมานะเร็วๆนี้นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อองค์ปู่นะคะ แขนสั้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แขนยาวสองร้อยเก้าสิบเก้านะคะ รวมทั้งเซรั่มครีมสบู่นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้อย่าลืมค่าคอมมิชชั่นช่องแอน เฟมิลี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ